กินโลดกินโลด
<laughs> เสียงพ่อหลอดครับพ่อแม่พี่น้องครับ เสียงพ่อหลอดเอิ้นคุณตาทองสุขไปเข้าไปทางในพ่อไป
เขาไปกินของก่อนปะ
ยังเข้าไปทางใน ไปผลเท่ากันน้ำไปตัว คนดังนะครับคนดังในยุคนี้นะครับ นี่ครับคันว่าถึงเรื่องตาทองสุขนี่บ่มีไผบ่ฮู้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์แต่ว่างวดนี้บ่แม่นล้านเปอร์เซ็นต์ครับพ่อแม่พี่น้องครับงวดนี้จักเปอร์เซ็นต์ก่อน งวดนี้พันล้านเปอร์เซ็นต์
ข้างนู้นคนบอก
ครับ ครับผมครับครับครับ
ลูกเป็นคนยาก
โอ้แม่นกเพิ่นก็มากินข้าวอยู่บ้านคุณตาทองสุขมื้อนี้ก็ได้
กินข้าวลาไหม
แต่ว่าที่เด็ดของมื้อนี้นะครับ คุณตาทองสุขเพิ่นสิปล่อยเลขให้เฮาบ่งวดนี้วันต่อไปมื้อนี้นะครับ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วเฮาก็มาลุ้นกันเบิ่งว่า คุณตาทองสุขจะปล่อยทีเด็ดตัวไหน ขันบ่ปล่อยก็แล้วไปครับ แต่ว่าขันปล่อยเฮาก็สิได้เป็นแนวทาง พ่อหลอดก็กำลังกินข้าวอยู่ฟังพี่ แม่นกน้อยกินข้าวอยู่ทางในเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งทางในเพิ่นได้หยังกิน
ปลาเผาแล้วมากินเปี้ย
ครับผม นี่ครับเพิ่นกำลังซุ่มนุ่มซุ่มแซวกินข้าวกินน้ำสวัสดีครับแม่นกครับสวัสดีครับ ครับผมนั่นแม่นกกำลังกินข้าวก็กินข้าวเป็นตาแซ่บแต่แม่นก นั่น เอากินสักวันได้แม่ได้ค่อยสิสัมภาษณ์
เดี๋ยวว่ากิน
นี่เอา
ได้เราก็ได้ชั่วกิน
แม่มีพอเป็นดาราเนาะ
ขออนุญาตได้แม่ได้อให้ทายได้เด้อ ครับผม
แม่นกว่าหมู่บ้านงูเข้าบ้านพ่อตาทองสุขมื้อนี้นกเลยมา
บอกโอ้นั่นเห็นบ่ เมื่อบ้านงูเข้าบ้าน
แม่น
มื้อนี้นกเข้าบ้าน
บ่
นกเข้าบ้านงู
นี่ครับ
มื้อนี้นกเลย
มากินข้าวน้ำกันสุขุสุขคน
กินข้าวน้ำกัน
ตอนนี้กำลังทำการไลฟ์สดนะครับ
โอ้ยไปเขาคือข่าว
ไลฟ์สดนะครับแม่นก
ค่ะ
อ๋อ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคือยังงามๆอยู่คือเก่าอยู่คนผู้งามเป็นเสียนเนาะแม่เนาะ
บ่แม่นสิบ้านงวดนี้ซะบ่อายุแม่นกน่ะ
นั่นเห็นบ่ โทษเด้อแม่เด้ออายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้
65ค่ะ
65นี่เห็นบ่
บ้านเลข
บ่แม่นแต่30ยังแก้ว65ก็ยังแก้ว
แก้วค่ะ ยังแก้ว
ตำบักหุ่งกระแซ่บ
ตำบักหุ่งกระแซ่บ
เราเต้ตำบักฮวงสู่อีพอกิน
นี่ครับ นั่นที่ปีหนที่ได้มีโอกาสเห็น คนดังมาพ้อกันอยู่ณสถานที่แห่งหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
มายาม
มายาม
ตำอิดน่ะมาให้เพิ่นผูกแขนให้ มาให้เพิ่นผูกแขนให้แล้วก็ เขาเจ้าซาว่าหมองหันหมองนี้มีปอบ
เอ้า
เลยว่าพ่อว่าซั่น ลูกอยากเฮียน อัน เฮียนคาถาวิชานำ
อันนี้แม่นมุกบ่ครับนี่ที่ใดครับ
บ่แม่น
เรื่องจริงบ่ครับนี่
เรื่องจริง
นั่นบ่แม่นเห็นแม่นกน้อย
มุกหลาย
มุกหลายนะความหมายผมกำลังเข้าใจว่ามุกอะไรสักอย่าง
มุกหลายบ่เถาะ
ครับ
พอทองสุขเลยว่าโอ้ยบ่ต้องเฮียนก็ได้ดอกว่าซั่นพ่อผู้เดียวก็เอาอยู่ว่าซั่นเด้
ครับผมนั่น แม่นดีๆเด้คันเลขเล่าคันได้เล่าได้เป่าคาถาแล้วแม่นโลดเด้อีพอต้องสูง
ไปเขาเพิ่นคืนทั้งหมด
คันเว้า ว่าเลี้ยงคุณตาทองสุขล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ซั่วหำน่ะแม่นโลดเด้นี่ บ่มีผู้ใดอีก <laughs>
เอาข่าวเอาข่าวว่า
นี่ครับอันนี้ก็รบกวนเวลาเพิ่นกินข้าวกินน้ำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจังไดเฮาก็จะออกไปคุยกันข้างนอกจักหน่อยครับให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำซะก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เขา
ครับ
จังค่อยเว้ากัน
ครับผม
ผู้นี้มาก็มาจ่อว่าสิมาถาซัวหำแล้วบ่ได้ซัว
เออ เออบ่ได้ชัวร์จักเที่ย
แม่นบ่ได้ซัว
เออ ครับผม ก็รอกันต่อไปนะครับ
แหม่มพารวยนะคะ
นี่ล่ะเขาเจ้าว่าความทรมานอยู่ที่การรอคอยพ่อแม่พี่น้องเข้ามาแล้วก็
ตัว
อยู่เป็นหมู่กันไปซะก่อน
แม่ก็เป็น FC ของทุกช่องเลยนี่
<laughs> ครับผม
ช่องไม่นกคืออะไรอย่างเนาะค่ะ
ของแม่ ปีไก่ ปีไก่ Official แกงอีสานนกน้อย
เอาเฮ็ดจักช่องแม่
พ่อหลอดเราจะส่งแข้งแม่
เอ้าเนี่ยมาหลายแท้
ช่องพ่อหลอดปีไก่ Official
โอ้ปีกไก่ออฟ
อ๋อช่องพ่อหลอดนี่คือตีไก่ Official
ค่ะปีกไก่
โอ้ปีกบ่โอ้ผมว่าตีไก่
แม่ปีกไก่
Official
ค่ะ
โอ้ปีกไก่ Official
ตัวหวานหวานเลยเนาะ
ช่องแม่นกนี่เด้ซั่นน่ะชื่อว่าจังไดซั่นน่ะ
อันเสียงอีสาน
เสียงอีสาน
แม่น
เสียงอีสานที่ชื่อบ่แม่
เสียงอีสาน Official
เสียงอีสาน Official นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผู้ใดอยากเข้าไป รู้ตื้นลึกหนาบางหรือว่าอยากรู้เรื่องเล่าต่างๆนานาที่แม่นกน้อยเนี่ยได้ เฮ็ดเป็นคลิปลงไว้ให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งกะเรียนเชิญครับ
อยากรู้ความเคลื่อนไหวเนาะ
ครับผมอยากรู้ความเคลื่อนไหว
ต่อไปกับสิ่งที่ช่องพ่อทองสุขว่ะ
ครับผม
พ่อทองสุขพารวย
อืม
ช่องพ่อทองสุขเฮาเลยบัดต่อไป
อืม
มันได้คือมือ
ครับ
จะมาแย่งเขาจะมาแย่งห้องใส่ผ้าด้วยกัน
อืม
คือมีหอดถุงปุ๋ย
ปล่อยเป็นแนวทาง
ครับ
ได้กับจุกก็อยู่นำกันแล้วเนาะ
เอ้า
ถุงปุ๋ยมานำแต่สวัสดี
บ่สวัสดีครับเนี่ยมาจังไดอีกเนาะแม่นี่ฮะ
ก็มาแนวเดียวกันนี่ล่ะ
มาแนวเดียวกัน
เออก็สิเอา ปัจจัยมาให้เพิ่นนั่นตัว
โอ้เอาจตุเอาพ่อ
จตุปัจจัยพี่เอาไว้นี่ก่อนเนาะอันนี้เนาะเอาไว้นี่ก่อน
อิ่มซะก่อน โอ้บ่โอ้ บ่กำลังสิบอกเราอิ่มเข่าปัจจัยมานี่ทั้งปี
เขาทั้งล่างทั้งบนเด้อค่ะ
เออ เข่าทั้งล่างทั้งบนแม่ได้หลายไปไหนแม่
อันอย่างละหน่อยเนาะ
อย่างละหน่อย
ก็สร้างมันเนาะ
วาง 4-5 แสนนี่บ่แม่
มอง
บ่
เบาไปนะ
บ่อืม
จ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับนี่
ค่ะ
อันนี้ก็คือผู้โชคดีครับ โชคดีได้ทั้งบนทั้งล่างจากคุณตาทองสุข1,000,000%นะครับ
จ้าจ้า
นี่ครับคุณแม่มาอาศัยนี่แม่กินข้าวไปแม่
อยู่นี่ละบ้านน่ะนะคืออยู่นี่นี่ตั้งแต่กี้พ่อแม่อยู่บ้านนี่
บ้า
จ้ะ บ้านนี้ก็ไปอยู่โน่นสว่าง
โอ้ใหญ่ไปอยู่นนสว่าง โอ้
โอ้ยเอาละเอาละซ้ำนั่นละค่ะ
นี่ครับ กินข้าวกินน้ำไปแม่
ค่ะ
ผู้โชคดีโอ้ยมาบังเอิญมาก่อน
โอ้ยพ่อสวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะพ่อ
หลายช่องเลยบัด เนี่ย
แม่ค่ะ
ครับผม
คุณแม่คนสวยตัวนี้ คุณแม่เสียงดีคนสวย
อันนั้นไหนได้แม่เด้อ อันสวมแมสหน่อยนะครับ
สวมค่ะสวม
แต่ว่าผู้กินว่าต้องสวมนะครับแล้วผู้กินเขาว่าต้องสวมครับ
ผู้กินกับกระทั่งเกิดยากอยู่ว่าเฮ็ดจังไดเนาะ
คือไปน้ำบ่
เอาเว้านัวหัวมวนกันไปครับพี่น้องถ่าเวลา รอเวลารอเลิกอันเป็นสำคัญนะครับเลิกสำคัญเลิกมงคลข้าเจ้าเลิกมงคลคุณพ่อทองสุขมื้อนี้เพิ่นสิให้ที่เด็ดตัวใดอาจจะฟันมาตัวเดียวก็ได้อาจจะฟันมาเป็น บนล่างก็ได้นะครับคลิปนี้อาจจะมีที่เด็ดนะครับ
รถมันเอาผ่าแม่มือหรอก มันเอาผ่าดำแดงมา
อันนี้ถือว่าปฏิวัติวงการยูทูบเบอร์นะครับเมื่อนี้ก็ได้ ทั้งส่วนแม่นกเพิ่นก็เฮ็ด YouTube คือกันพ่อหลอดเพิ่นก็เฮ็ด YouTube คือกันเมื่อนี้ให้ว่ามาท่อนกันยูทูบเบอร์นับร้อยครับอยู่นี่มาท่อนกันอยู่ที่บ้านคุณตาทองสุข1,000,000%ซุปเปอร์สตาร์ดาวรุ่งด้านหวยคำนวณนะครับ กำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับสำหรับยุคนี้นะครับถ้าคอหวยใครไม่รู้จักคุณตาทองสุขนี่โอ้ตกข่าวเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เฮียนคาถา อยากเฮียนคาถาว่าอยู่บ้าน เขาเจ้าว่ามีปอบ อีพอเลยว่าอย่าเลี้ยนเถอะนั่งเจ้าสิเป็นบ้าเจ้ารักษาบ่กุ้มว่าซั่นคันอยากผูกแขนให้มาผูกน้ำพอก็เลยมาผูกแขนน้ำเพิ่นค่ะ
ถ้าปอบบ่ยากจะเก้าตัวก็บ่ยาก
เออ
ผู้แก้บ่ได้เรียน
อืม
ผีเล่นแม่นยากของโควิดพี่ปอบที่ดีเดียวบ่ยากจักเบ็ด รักษาปิดวัดผีสางบ่ยาก เป็นสันลักษณะ ถ้าคนให้ผูกแขนนิดหน่อย รับก็ทีเลย
อืม
คนให้บ่รับก็นอนผูกแขนนอนรับก็ทีเลย บ่ยาก เพราะผู้ผียานเขาคืออย่างตัว
อืม
ก็ถือกัน เป็นสันลักษณะ ให้ผูกแขนผู้ใดผู้นั้นติดไฟลุกวาบถึงตัว
อืม
ก็ที่ออกแสงผูกแขนให้ ผีย่านเป็นหน้าเป็นท่า
เจ้าผูกให้ลูกมื้อนั้นลูกออกแสงว่าซั่น
ที่
เออออกแสงมาบมาบว่าซั่นดังอย่างแห้งลูกก็พอ
ว่า ว่า
นี่
เออ
เออ
ออกภาพไปเลย
บอกแล้วว่าคันผู้ใดอยากให้ออกแสงภาพให้ไปหาพ่อข่อยเด้อว่าซั่นพ่อทองสุขข่อยว่าซั่น
อืม อืม
เพิ่นผูกแขนให้แม่นกน้อยแล้ว
แม่นบ่
โอ้
บ่
ค่ะอาสาธุอีพ่อ
ครับผมครับ
อายุมั่นขวัญยืนเนาะพ่อเนาะ อีพ่ออายุมั่นขวัญยืนเด้อ แข็งแห้งแข็งแห้ง
จ้า บ่เคยกินยาป่วยเคยเกิดมาบ่เคยเจ็บเคยป่วย
อย่าไปเหยียบกินหลาย ไปเฮาบานนี่
ตัว ครับบ่เกี่ยว3 มื้อ
อีก3 วัน
พวกมาหาผม บอกไปให้เลยเรื่องจอที่ทุกตอนเลขมันมาด้วยกันกับเลขหลักเลข
จ้ะจ้ะ
หลักเลขเลขมันมาด้วยกันก็บอกมันมาด้วยกันนอนทุกวันอะไรขึ้นหนูหน่อยเนี่ยก็ได้
เก่งแห้งเก่งแห้งเก่งค่ะ
เออ
ถามพวกเดียวว่าผู้เสียไม่มาด้วยกันบ่มาดิ
โอ้อยากเอาไปเป็นพระเอกเสียงอีสานได้ปะ
เรื่องเจียบอกผู้นี้เลขเจ็ดตัวมันกันบ่มาดิ
อืม
ไม่มามันก็นอนนั่นล่ะเดี๋ยวมื้อนี้สิปล่อยมันก็ไม่ดีเนาะปล่อยมันออกมาอาละวาดมันก็ไม่ดี บอกผู้เสีย
เออ
ผู้เสียดิ
แม่นเห็นอยู่เห็นอยู่
เดี๋ยวมันนอนอยู่นี่ล่ะบ่ต้องไปไหนมึง มึงนอนนี่มันก็บ่ออก
อืม
เอาซุ่มบ่
มันก็บอกง่ายๆที่บอกนอนก็นอน
บอกนอนก็นอน ถามแล้วบ่เสียนี่
อืม
เขาเสียมัน เป็น20 งวดแล้วมาถาม
อืม
ถือว่าบ่เคยตัวถือทุกงวด บนล่างบนล่างตลอด
อืม
เรื่องเวลาตัวเลยบ่มาบ่ผิด ถามนอนนั่นล่ะบ่นำหมู่
มันก็นอนอยู่หั่นล่ะ
มันก็นอนได้แหลมเลย
โอ้ยค่ะพวกกินยานอนหลับเลขซุ่มนั่นก็ได้บ่ออกมาเลย
บ่ บ่เสียถามนี่
เออ
บ่เสียถาม
ถามจังไดเอากับลูกก็เป็น FC สุกซ่องเนาะเขาไปเบิ่งไปเห็นว่าพ่อใหญ่ทองสุขว่าซั่นขังเลขไว้ เออ ลูกเขาไปเบิ่ง
ขังดีดิ
ขังเลขไว้ให้มันนอนให้มันนอนอยู่หั่นว่าซั่นโอ้คนคือสิเงินเฮาแท้พอขังไว้ว่าซั่น ก็เลยว่าพ่อใหญ่หลอดว่าซั่นพาข่อยนำหาพ่อทองสุขแน่พ่อใหญ่อันนี้เว้าใหญ่เว้าใหญ่เป็นตาสั่งก็เป็นตาสั่งว่าซั่นเว้า เออ
บอกมันก็
สิเออสิให้คนเอาไม้ซัวหำเจ้าของคันเลขบ่ถืออันซุ่มบอกนั่นว่าซั่น
บ่ได้สวด
ดอกหลายงวดแล้วบ่ทันได้ซัวเล่าอยู่ว่าซั่นเออ บ่ได้ซัวอีหลี
สวดที่สามได้สวดเสียบ่
บ่ได้ซัวบ่ได้ซัว
อันว่าสิเลี้ยงบ่เลี้ยงสิเจอมัน หักสวหันหมดบ่ตลอดก็คนก็บ่ซั่นบ่ได้หัวเนาะ
ครับ
แต่ว่าเราเอาคือบ่เป็นความจริง
อืม
แต่ว่าเป็นความจริงเด้เขา
คันผู้ว่านั่นก็สิว่าเราโม้ล่ะ
เออสิว่าเราเอาเล่นๆนะ
เออ
แต่ว่าของแท้แล้วเลย
ของแท้ของแท้
จ้า
นี่ล่ะพระเอกตัวจริง
จ้า คนละคนกันโอ้ยมันเป็นเสียดงจี้นะ แต่ว่ามีพวกเราอีหลีเรา ตลอดเลยล่ะ
ครับ
ไปเฮาบ้านนี่จากไล่พ่อเฮา
ครับผมครับ
สามมื้อ
อ๋อครับผมครับผมครับ
ลูกน้องใจก่อน3 มื้อ
ค่ะ
ผมสิส่งไปหา
จ้า
ส่งไปหาส่งเลขไปให้